ครับ สวัสดีครับ ก็ชื่อวชิรวิทย์กันทยอมครับ ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธนะครับผม มาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ อ่าคณะวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีครับ สาขา Animation และ Visual Effect ครับผม
สวัสดีครับผม นายรักติบูลดวงนะครับผม ชื่อเล่นชื่อปื้มครับผมผมมาจาก วิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีครับผมจากมชครับผมอยู่ในสาขา Animation และ Visual Effects ครับผม
เอาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ มันเห็นได้ชัดเลยครับว่าอ่าจากคนที่ทำอะไรไม่ค่อยเป็นเลยทั้งแบบ ช่วง ก่อนช่วง pre-production เอ่อช่วง production หรือว่าช่วง post production เนี่ยแบบอ่าไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ได้ทำทั้ง อ่าได้เห็นเพื่อนๆ pre-production แล้วเราได้ทำ production แล้วก็เป็น post production เนี่ย อ่าถ้าเทียบจากวันแรกจนถึงวันนี้มันแสดงให้เห็นเลยว่าอ่า การที่เราเริ่มต้นจากไม่เป็นเลยอ่ะ ครับ แล้วก็ ด้วยระยะเวลาที่ผมฝึกเนี่ยแปดเดือนน่ะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันเห็นได้ชัดเลยว่าพัฒนาการของทางด้านความคิด พัฒนาการของทางด้าน การทำงาน อะไรพวกนี้มันเติบโตขึ้นมากๆเลยครับ เพราะว่าจากที่ทำอะไรไม่เป็นเลยเนี่ยก็ได้ลองทำอันนั้นบ้าง ได้ลองทำอันนี้บ้าง ได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำหรือว่าเราทำไม่เป็นเลยเนี่ย ก็ มันเรียกว่ายังไงอะพัฒนาตัวเองแบบทุกขั้นบันไดอะครับ เหมือนสมมุติว่าอ่ะมีงานนี้นะ คือเราทำไม่เป็นเลย แต่ว่าแบบมันเป็นบันไดที่เราต้องข้ามไปอะครับ อ่าแล้วมันก็แบบอ่าถ้าสมมุติเราทำได้แล้วก็ข้ามไปอีกขั้น ถ้าเราทำได้แล้วก็ข้ามไปอีกขั้น ไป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 เรื่อยๆจน คิดว่าอ่า สะสมประสบการณ์มาแบบ จากที่ไม่เป็นเลยจนถึงทำงานเป็นเนี่ยมันโห รู้สึกว่ามันมันรู้สึกว่าตัวเองมันโตขึ้นมากเลยครับ
ที่ที่ผมฟังจากเพื่อนมาเขาว่ามัน มันโอเคกว่าในเรื่องของบรรยากาศด้วยแล้วก็บางทีเขามีการ support ในเรื่องเบี้ยเลี้ยงเนาะครับ ทั้งบางทีอาจจะมีข้าวมีค่าข้าวค่าน้ำมันค่านู่นนี่ค่านี่นั่น คอย support อยู่ทำให้จะว่าใช้ชีวิตสบายขึ้น จะไม่ค่อยเสีย ทุนทรัพย์ตัวเองเท่าไหร่ครับผม
ถ้าเราทำงานได้ดีหรือว่าเราทำงานได้แบบถึงประสิทธิภาพมากพอเนี่ยคือเบี้ยเลี้ยงเนี่ยมันก็จะตามมาอีกทีหนึ่งด้วยครับผม เรียกได้ว่าคือฝึกงานมันมีครั้งเดียวครับก็ พอเป็นฝึกงานแล้วมันเป็นกลุ่มใหญ่ด้วยอย่างเงี้ยพอมาเจอเพื่อนแล้วแบบ มันเป็นเพื่อนที่ทำงานด้วยกันแล้วมันคุยกันได้แบบสนุกสนานเฮฮาแล้วมันสนิทกันมากๆแล้วแบบพอเขาจบฝึกงานไปทีละคนทีละคนทีละคนมันก็แบบ เขาเขาแค่จบฝึกงานอะแต่เขาก็ยังแบบเป็นเพื่อนเราต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ามันมัน มันก็ได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งแบบอ่าได้ทั้งพี่นิชชี่ที่คอยดูแลแล้วก็แบบเป็นได้ทั้งได้ทั้งอ่าประสบการณ์ทำงานของฟรีแลนซ์ที่แบบระดับสูงที่ทำงานกับพี่นิชชี่มานานอะไรเงี้ยครับผมก็ได้เห็นเขาทำงานได้เห็นประสบการณ์ที่แบบเขาคุยกับพี่นิชชี่แล้วก็อ่าการทำงานของพี่นิชชี่กับอ่าฟรีแลนซ์ ประจำเนี่ยนะครับก็แบบโอ้คือ น่าตื่นเต้นมาก <laughs> น่าตื่นตาตื่นใจมากเพราะเขาทำงานกันแบบ เข้าใจกันมากๆเลยครับก็ได้พวกพวกนี้ไปด้วยได้แบบประสบการณ์ทางด้านทักษะการสื่อสารหรือว่า การทำงานกับเพื่อนๆกับคนหลายๆคนคนหลายๆกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ได้ หรือว่าได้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 ความความเป็นผู้ใหญ่ ในการเติบโตครับแล้วก็ได้ทั้งเพื่อน ได้ทั้งพี่ๆได้ทั้ง contact แต่สิ่งสำคัญสุดก็คือ การการที่เติบโตขึ้นนะครับผม เราเราเห็นว่าการทำงานนั้น ถ้าทำแล้วมีระเบียบ ทุกอย่างจะทำให้ง่ายขึ้นมากในการทำในขั้นต่อๆไป
เฮ้ยมันใช่อย่างเช่นแบบผู้ช่วยผู้กำกับหรือว่าแบบการแสดงหรือว่าอะไรพวกเนี้ยครับคือแบบพอเราทำได้แล้วแบบ เอ่อ ยังไงดีอ่ะคือพี่นิชิเขาเห็นคุณค่าในตัวเราที่แบบเราเราสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างอะครับจากคนที่แบบไม่เป็นอะไรเลยอย่างเงี้ยจนมาแบบ อ่าไปออกกองจะเอาจริงๆออกออกกองเลยก็ยังไม่รู้เรื่องอุปกรณ์หรือว่าอะไรเลยครับเพราะว่าช่วงเรียนมหาลัยเนี่ยคือไม่ได้แบบ แตะต้องอุปกรณ์เลยเลยว่าแบบเป็นตัวแสดงเฉยๆอย่างเดียวแต่พอได้แบบมาออกกองอย่างเงี้ยเออได้จับอุปกรณ์ ได้จากคนที่ไม่เป็นอะไรเลยได้จับอุปกรณ์ได้รู้เรื่องอุปกรณ์หลายๆอย่างพอมาได้ตัดต่อก็แบบรู้ process การทำงานพอได้ไปเป็นผู้ช่วยผู้กำกับก็รู้ process การการเตรียมงานการเวิร์กช็อปการคุยกับน้องๆนักแสดงหรือว่าคุยกับเพื่อนๆที่แบบมาทำงานด้วยกันหรือว่าแม้กระทั่งการแสดงครับก็ได้เรียนการแสดงได้ รับรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับการแสดงเทคนิคการแสดงว่าแบบอารมณ์นี้ควรคิดแบบไหนอารมณ์นี้ควรคิดแบบไหนหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแบบจากที่เราไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่ไม่เป็นอะไรเลยมาก่อนอ่ะมัน มันพัฒนาตัวเรามากๆเลยครับ
ถ้าถ้าสำหรับผมถ้าให้ก็คือ เรียกว่าบี้เลี้ยงครับ สิ่งที่ผมได้มาตลอดก็คือ บี้เลี้ยงทำอะไรก็ได้นู่นได้นี่ผมว่า อย่างน้อยมันก็เป็น ค่าเล็กน้อยที่ทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้น
ดีมากๆเลยครับ <laughs> เพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยคือแบบบางวันมาตัดต่อเงี้ยเออบางทีก็มีอ่าซื้อน้ำหรือว่าแบบอ่าไป กินข้าวหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับก็ อ่าเท่าที่อ่าเห็นเพื่อนๆอะไรเงี้ยคือบางคนหรือว่าบางบริษัทอ่ะบรรยากาศมันจะไม่ได้แบบชิลหรือว่าแบบจะกันเองขนาดนี้อะไรเงี้ยครับผมก็แบบเออรู้สึกว่าแบบ ดูแลตรงนี้ได้แบบดีมากๆเลยครับ
ความประทับใจ ที่ที่ตั้งแต่ผม ก้าวขาเข้ามาเลยผมเห็นจริงๆคือความสะอาด จริงๆผมเข้ามาผมรู้สึกว่าเป็นระเบียบมากแล้วสะอาดมาก ตื่นตาตื่นใจตรงนี้สุดๆไปจะไปห้องไหนตรงไหนพื้นสะอาดเป็นระเบียบ ทุกอย่างเก็บเนี้ยบหมดเลย แล้วแล้วต่อมาก็คือคงจะเป็นเจ้าของบริษัทครับผมเขาเวลาเขาคุยเขาเหมือน เราเท่าเขาก่อน แล้วพอเราทำงานปั๊บเขาก็จะอยู่ในอีกบทบาทหนึ่งที่แบบ คอยชี้แนะเรา
แกคิดเร็วทำเร็วครับแล้วก็คิดตลอดเวลาเลยถ้าน้องๆเนี่ยหยุดคิดหรือว่าแบบไม่ได้คิดตามอะครับ ก็คือแบบคือจะไม่ทันเลยครับก็อีกอย่างหนึ่งก็พี่นิชชี่ครับก็ดูแลดีมากๆเลยครับทุกๆทุกๆอย่าง สนุกสนานครับเป็นกันเองแล้วก็บรรยากาศมัน มันชิลๆมากๆเลยครับเพราะว่าสถานที่มันกว้างแล้วก็มันสะอาดทุกๆอย่างเลยแล้วแบบทุกๆอย่างมันเอื้ออำนวยให้คนมาอยู่ที่นี่ครับ
เบี้ยเลี้ยงตรงนี้ผมคิดว่ามัน support support ได้ ก็ครอบคลุมครอบคลุมเยอะเลยนะครับ ทั้งอาหารทั้ง อะไรพวกนี้เงินค่าทำนู่นทำนี่เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆอย่างนี้มันผมไม่ว่ามันก็ช่วยเติมเต็มจิตใจได้บ้าง
อย่างแรกเลยก็คือต้องขอบคุณพี่นิชที่รับตอบรับฝึกงานวันนั้นครับเพราะว่าจากวัน จากพอร์ตสี่ห้าตัวหกตัวที่แบบ ยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อะจนแบบจนมาเป็นเราในวันนี้ที่เรารู้สึกว่าเราวันนั้นกับเราวันนี้มันแตกต่างกันมากๆเลยด้วยทั้งด้านประสบการณ์ทางการทำงานทั้งด้านฝีมือการทำงานแล้วก็ทั้งด้านความคิดอะไรอย่างนี้ด้วยครับผมก็ต้องขอบคุณพี่นิชิมากๆครับผมที่เราเข้าฝึกงานในวันนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เพื่อนๆเนี่ยแหละครับก็คือเราอะมาฝึกงานไม่พร้อมกันเรามาฝึกงานคนละตำแหน่ง เรามาฝึกงานกันโดยแบบ มีความคิดกันคนละอย่างครับแต่ว่าพอเราได้มาอยู่ด้วยกันแล้วนะผมรู้สึกว่าเรารักกันจริงๆแล้วแบบ คือเราจบแค่ฝึกงานอะแต่ว่าเพื่อนความเป็นเพื่อนของเรามันมันไม่จบแค่ตอนฝึกงาน
มีเบี้ยเลี้ยงแน่นอนให้น้องๆที่สะอาด และ ซี อี โอ ใจดีครับผม บางวันก็เอาขนมมาให้บางวันก็ มีอีเวนต์เล็กๆน้อยๆให้เล่นด้วยกันในบริษัทแล้วก็มีอ่าเงินนิดหน่อย แล้วก็อย่างที่ดีสุดก็คือ ความสบายใจในการทำงานครับ
มีใจที่แบบเปิดรับ แอล จี บี ที คิว หน่อยเพราะว่าการเล่นหนังวายของการเล่นหนังวายเนี่ยมันคือคอนเทนต์หลักของช่องนะครับผมก็มันก็จะมีอย่างเงี้ยเยอะหน่อย เท่าที่คิด ก็คืออาจจะเป็นคนที่ ช่วงชิลๆเนี่ยก็จะสบายๆนะครับก็ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรกดดันเท่าไหร่แต่ช่วงทำงานเนี่ยน้องๆต้องแบบมีความพยายามตั้งใจในการทำงานนะครับเพราะว่างานที่ทำเนี่ยมันเป็นงานจริงๆเราฝึกงานเราได้ทำงานเนี่ย เราโตขึ้น ในทุกๆด้านเลย ก็ถ้าเราไม่ยื่นฝึกงานในวันนั้นแล้วเรา ผมก็คิดว่าว่าถ้าเราไม่ยื่นฝึกงานในวันนั้นแล้วเราไม่เคยทำงานจริงในระยะเวลาขนาดเนี้ย ผมก็คิดว่าผมก็น่าจะยังทำอะไรไม่ค่อยเป็น <laughs> เหมือนเดิมนะครับผมก็ที่นี่ มันให้ทุกๆอย่างเลยครับ
ตั้งใจทำงานครับ <laughs> ตั้งใจทำงาน อย่าอย่าพลาดเล็กน้อยเยอะเกินไป โดยที่ไม่จำเป็น
ก็อยากให้น้องๆทุกคนสู้ๆครับ